ครับผม พามาเที่ยวครับมื้อนี้วันหยุด
ท่าเรือของแท้
ไอ้เรือยอชต์ของคนรวยคูเวตครับผม
เพิ่นก็ถ่ายวิวไว้คือกัน
นี่ครับ บรรยากาศ โอ้ งามหลาย
น้ำทะเลของแท้
น้ำทะเลเขียวดีครับ <laughs> นี่ครับบรรยากาศ อันนี้เวลา สิบโมงครับผม
โฟกัส
เนี่ยครับบรรยากาศ ซูมเรือเบิ่งครับ เรือยอชต์ เอามาเอาจะคันหน่อยนะครับเนี่ย <laughs> เสี่ยบอยมาให้สัมภาษณ์หน่อยเนี่ย เสี่ยบอยมายืนทางพี่มาสัมภาษณ์หน่อยเนี่ยมายืนมายืนทางพี่ เออ บอกเรื่องที่มาที่ไปที่มาของเรือยอชต์มึงนี่มึงมาพี่หันหน้ามาพี่ที่ละเอาไปถ่ายหยังหันหน้ามาเบิ่งพี่กล้องแม่
อ๋อ
เออเว้าเรื่องที่ไปที่มาของเรือยอชต์
ที่ไปที่มาบ่
เออ
จักสิเล่าจั่งใดก็บ่บ่ได้อยู่คนในพื้นที่เนาะ
เอาบ่เป็นคนคูเวตบ่
บ่
เอาหน้าตาคนคูเวตเลย
<laughs> เบิดยามสิเว้า <laughs>
โอ้นี่อันนี้คนคูเวตนี่
เออ
แม่นบ่นี่ อันนี้คูเวตจักมื้อนี่
คูเวตนั่นเดือนหนึ่ง
คูเวตเดือนหนึ่ง <laughs> โอ้มีแต่คนคูเวตเดือนหนึ่งพุ่นนะนี่ครับ เก้าโมงสิบโมงฮ้อนคักครับ ตอนนี้ ไปครับ เบิ่งบรรยากาศทั่วไปนะพี่นี่ต้นอินทผลัมเป็นสมีป่าโอ้คนทั้งหลายครับช่วงนี้ ตอนเช้าอยู่
เขาเอาน้ำใส่คุมื้อน้ำหดใส่ชุ่มอยู่
คนก็มาหากินคงกินข้าวครับนั่งเล่นจั่งซี้ล่ะครับ ตอนเย็นนี่คนเต็มเลยนะครับแถวนี้นี่ครับมากันสามคน
อ๋อเขาสิมีท่อใต้ดิน เปิดใช้ยามมื้อแลง
พากันมาหายางเล่นวันหยุดครับผม โอ้นี่มีปลาครับนี่
หือ
เพิ่นกำลังเอาเหยื่อให้ปลาอยู่นี่ครับ
นั่นปลาหยังปลาทะเล
นี่ นี่ครับ มองเห็นไหมครับ ไว้ส่ำนี้นะครับ ให้เบิ่งบรรยากาศเรือยอชต์สวยๆครับ ครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย